ค่ะ
เราไปแลกกันทีในส่วนของผักซี่
อืมแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะติดตามกันค่ะโดยท่านแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะก็ได้เป็นประธานในพิธีวันพระราชทานนามค่ายวชิราวุธครบเจ็ดสิบสองปีค่ะ ที่กองทัพภาคที่สี่ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานในการประกอบพิธีเนื่องในวันพระราชทานนามค่ายวชิราวุธครบเจ็ดสิบสองปีโดยมีนายทหารสัญญาบัตรชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพภาคที่สี่อดีตผู้บังคับบัญชาผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สี่ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการภาคส่วนต่างๆทางภาครัฐแล้วก็เอกชนตำรวจสมาคมแม่บ้านทหารบ็อกซ่าค่ากองทัพภาคที่สี่เข้ารวมเป็นเกียรติแล้วก็รวมในพิธีค่ะ
ครับโดยมีพิธีประกอบนะครับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในค่ายนะครับเจริญพระพุทธมนต์พระบรมราชาราชานุสาวรีย์รหกเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่หกนะครับที่ทรงตั้งหน่วยทหารขึ้นในภาคใต้และกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรนะครับทรงนาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามค่ายวชิราวุธเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่สำหรับกองทัพภาคที่สี่นะครับตั้งเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบแปดครับรับผิดชอบพื้นที่ภาคใต้ทั้งเม็ดตั้งกองบัญชาการอยู่ที่ค่ายวชิราวุธตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะครับอยู่ที่ค่ายสิรินธรตำบลเข้าตุ้มอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีก็เพื่อดูแลความไม่ทบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับปัจจุบันครับมีพลโทสันติสกุลตนาครับดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่ครับมีภารกิจหน้าที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้อย่างประสบภัยนะครับรวมถึงภารกิจอื่นๆด้วยดูแลดามฝ่านทองให้แข็งแกร่งครับและก็ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้มีความสุขนะครับเพื่อพิทักษ์ราชันปกป้องประชาชนนะครับนะรักษาแผ่นดินตามนโยบายของกองทัพบกสืบไปนะครับปัจจุบันก็มีแม่ทัพสันติสกุลตนาคนะครับเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ครับ
ค่ะ